คำว่าหนึ่งในจุดๆๆนะคะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า one of แล้วตามด้วยคำนามพหูพจน์ค่ะ ดังนั้นคำนามนั้นก็ควรจะต้องเติม s ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนลืมบ่อยมากๆ แล้วก็พลาดกันบ่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจากคลิปสั้นๆกันค่ะ
I think he's one of the greatest actors of our generation. I think
Romantic love is one of the most addictive substances on earth.
And we're going to play one of our favorite games here. It's called 5 Second Rule.
ตัวอย่างจากคลิปแรกนะคะ ประโยคแรกก็คือ I think he's one of the greatest actors of our generation. ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในนักแสดงที่สุดยอดที่สุดใน generation หรือยุคของพวกเราเลย จะเห็นว่าคำว่า actor จะไปเติม s ให้เป็นพหูพจน์นะคะ คือหนึ่งในแบบนักแสดงหลายๆคนที่สุดยอด มันก็จะต้องเป็นพหูพจน์อยู่แล้วเนาะ ตัวอย่างที่2จากคลิปที่2ก็คือ Romantic love is one of the addictive substances on earth. เวลาเขาออกเสียงคำว่า addictive เขาจะ stress ที่พยางค์ที่2นะคะ ส่วนคำว่า substances stress ที่พยางค์ที่1คือคำว่า sub นะคะ คำว่า substance เขาจึงเติม s ให้เป็นพหูพจน์ เลยเป็น substances ความหมายทั้งประโยคก็คือ ความรักแบบโรแมนติกเนี่ยเป็นหนึ่งในสารเสพติดนะคะบนโลกใบนี้ on earth เนาะคำว่า earth มี th ออกเสียง th ข้างหลังด้วยนะคะ เอาลิ้นแลบออกมานะ จะเห็นว่า substances เติม s นะคะ เพราะว่าเวลาแปลงจริงคือหนึ่งในสารเสพติดแบบที่ทั้งหมด ดังนั้นมันก็ควรจะต้องเป็นพหูพจน์อยู่แล้ว ตัวอย่างที่3นะคะ จากคลิปสุดท้ายก็คือ We're gonna play one of our favorite games called 5 Second Rule ซึ่งแปลว่าพวกเราจะมาเล่นหนึ่งในเกมที่เป็นเกมโปรด ซึ่งเป็นเกมที่ถูกเรียกว่า 5 second rule คือกฎ 5 วินาทีนะคะ ก็เกมอธิบายสั้นๆนิดนึงว่า คือเขาจะหมายถึงเกมที่ทายคำอะไรสักอย่าง ซึ่งจะต้องทายภายใน 5 วินาทีนะคะ อีกแล้วค่ะ เกมคำนามที่ตามมาจะหลังจากคำว่า one of ก็ต้องเป็นพหูพจน์จึงเติม s คำนามหลัง one of จะต้องเป็นพหูพจน์เสมอนะคะ เพราะมันแปลว่าหนึ่งในหลายๆอันหนึ่งในหลายๆคน ดังนั้นอยากให้ใช้ให้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเราใช้กันผิดบ่อยมากนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ จบไปแล้วกับความรู้ภาษาอังกฤษดีๆจาก English Fluency by หมอ Anne เรียนภาษาอังกฤษจนพูดคล่อง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ แล้วก็ subscribe YouTube Channel ไว้เพื่อติดตามความรู้ดีๆ ในคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ